สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน
สวัสดีครับ
มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้พา
มาเข้าโคกเข้าป่าคือ
เข้าโคกเข้าป่าเด้อจ้าเด้อ หมานบ่หมานก็ติดตามยายเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศเด้อจ้า แฟนคลับใหม่หรือ แฟนคลับใหม่หรือแฟนคลับเก่าเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มาท่าตูม มาที่เก่าเมื่อวานเด้อจ้าเด้อ หมานบ่หมานก็มาถือกะต่ากับยายกับตาได้เลยจ้าเด้อ มาบุกป่าในกันเด้อจ้า ไป เข้าป่าไปเปิดซอยกันเด้อจ้า ดอกแรกแหกหมานเด้อจ้านี่ เห็ดขาวแป้งหรือเห็ดขาวดินเด้อจ้านี่ เก็บ อุ้ย เด้อจ้า เห็ดขาวแป้งเด้อจ้า เออ นี่ดอกงามเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ มันไม่ถืกฝนเลยมันงามเด้อจ้าเด้อ
เห็ดขาวดินเด้อพี่น้อง
ขาวดินเด้อจ้าเด้อ
กำลัง
เก็บหยังก็เอาให้หมดเนาะเฒ่าเนาะ
เก็บม่วนแน่อยู่พี่น้อง มันบ่ค่อยเปียก
นี่ เอาดุดดุดเข้าไปเฒ่า
น้ำ น้ำ
น้ำ น้ำ ดุดดุดพี่น้อง โอ้
พี่น้องเด้อ
เอาเก็บ เฒ่าเก็บ เออ กำลังงามๆเนาะเฒ่า มื้อนี้งามเนาะ
ดีอยู่
ไป เก็บ โอ้ย ออกเป็นหมู่เลยเด้อจ้า ปาด
เด้อพี่น้องเด้อ
เอา
ดอกหนึ่งเด้อ
ดอกหนึ่งงามๆเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้งามอยู่เด้อจ้าเด้อ มา มา มาลุ้นยายเบิ่งมื้อนี้ พุ่นดอกหนึ่งเฒ่า ดอกหนึ่งสองดอกเฒ่า เออ
ดอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
จู้มบ่ละเฒ่าเจ้าเหยียบน่ะ
ไหน จักแล้ว นี่เด้อ
เออ เก็บ เออ น่ะ บ่แม่น อุ้ย แต่ท้องเก็บหม่องหนึ่งต่างหากเด้อ ยายก็เก็บหม่องหนึ่ง อุ้ย งามๆเลยพี่น้อง นี่ งามๆ จุ่มๆงามๆ เก็บอันใด เก็บที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ เก็บให้หมด เก็บได้สิ เออ พี่น้อง นี่ดิดอกหนึ่งแม่นบ่ เอา เอา มีแต่ดอกงามๆเด้อจ้ะ
ดอกหนึ่งพี่น้อง
เฒ่าเก็บ จ้าเด้อนี่ แต่ดอกงามๆ ดอกหนึ่งเด้อจ้า จ้า ดอกงามๆเด้อจ้าเด้อ นี่เด้อจ้า ดอกหนึ่งเด้อจ้า ลายตาก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เห็ดขาวดินเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เอาแต่เห็ดขาวดินแหละพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้แหละ หักมันงามกว่า
ดอกบ่ใหญ่พี่น้อง
งามงาม เอ้ย มีแต่ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย แข็งแกรกอยู่ โอ้ย พ้อเห็ดปวกไผ่แล้วเด้อจ้าเด้อ นี่พ้ออีกแล้ว
คือเก่าแล้วพี่น้อง
จิ้มจิ้ม
จักสิได้บ่ได้พี่น้อง
ได้อยู่นั่น เอ้า
ใส่กะต่าเลยล่ะเด้อพี่น้องเด้อ
เจอแล้ว อย่างนี้ก็เหมือนเนาะ หมานคือเก่า จิ้มคือเก่า นี่ ไปจุ่มอยู่เนาะเฒ่าเนาะ
เออ หม่องเดียวเลยพี่น้อง น่ะ มันเปื่อยแล้วพี่น้อง
เออ ได้อยู่ เจ้าอยู่ แข็งอยู่ เออ ไป เฮ้ย มาแล้ว เห็ดปวกตาดใหญ่ๆ นี่ ดอกปังใหญ่เลยเฒ่า ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ หมานๆ เอาไง ยายมาพ้อเห็ดปวกตาดดอกใหญ่ เออ นี่
ปวกตาดใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ซ่าๆ ใจเย็นๆ เด้อพี่น้องเด้อ
เออ ลุ้นเลย มาลุ้นเลย มื้อนี้ มา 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 เปิดกับยาย เอ้ย ขาใหญ่
พี่น้อง อู้ย
ป๊าด ดอกใหญ่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ เออ
สวย สวยที่สุด
เด้อจ้า ดอกงามๆ
นี่ก็แป้งพี่น้อง
คนก็หลายหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้
ดอกนึงพี่น้อง
ปาดนี่ เอามือ
เดี๋ยวก่อน มันมีดบ่ทันได้เปลี่ยนมือ นี่พี่น้อง
เก็บเฒ่าเก็บ เออ มา ขอเก็บ นี่จุ่มแบบนี้แล้วนะ อู้ ปวก ปวก เก็บเฒ่าเก็บ เออ ขอเก็บก่อนจุ่มนี่ เก็บนี่ นี่จ้า เออ ลงไปลงงองเลย ข้าวแป้ง นี่ ดอกงามๆ เห็ดละโงกดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อ เออ ละโงกขาวดอกแรกแหกหมานอีกเด้อจ้าเด้อ บานเปิงซึ่ง
ดอกใหญ่ๆ งามๆ เด้อพี่น้อง
เออ หมานอีกแล้ว หมานอีกแล้ว
นิ่งยังเฒ่า
ยัง ยัง
นิ่งก่อน โอ้ยเนาะ
แล้ว เอาเลยเฒ่า นี่ งามเนาะเฒ่าเนาะ
อย่างงามเด้อพี่น้อง ออกก่อนเด้อ
โอ้ย หลายเว้ย
นี่หยัง
มดแดง อุ้ยนี่
มดแดง
บ่แม่น
โอ้ มดแดง
ยุง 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 ไปข้าวแป้ง อันใดกินได้เอาให้หมด ข้าวแป้งแหละ ต้องเล็มเฮ็ดข้าวแป้งแหละจ้า ช่วงนี้ เด้อจ้า เห็ดปวกกะเฒ่าเนาะพี่น้อง ไปลุ้นไปเชียร์มึงตาทอง สิได้เต็มกะต่าใหญ่อีกบ่ กะต่าน้อยอีกบ่จ้า เห็ดละโงกขาว เห็ดละโงกขาวเด้อจ้าเด้อ พ้ออีกแล้ว ดอกงามๆ เปิด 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 เฒ่าเปิด เออ
ไข่นั่นบ่แม่นไข่
เคลียร์ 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 เออ
ไข่ออกเนี่ย
เคลียร์ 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 เดี๋ยวสิไป เก็บ โงกขาวเด้อจ้า เออ
โงกขาวพี่น้อง
เออ
งามๆ เด้อ
งาม ให้จูมันเฒ่า ให้
แม่นบ่
เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง มา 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 จูมันเหลือเจ้า
เดี๋ยวกันเด้อพี่น้อง
จูมหรือมันไข่มัน
ไข่มันแหละ
แม่นบ่
แม่น
แม่นอยู่ติ
นี่ว่าแม่นคัก
เออ เอ้า เก็บเถาเก็บ
ใส่มือโก้ยเลยเด้อพี่น้อง
โอ้
บ่ทันได้ใส่ฮอด
งามๆ
ถุงมือ
เออ สองไข่สามไข่เนาะเฒ่าเนาะ สองไข่แล้ว แม่น ก็บานดอกหนึ่ง เฒ่าเก็บ นี่ดอกหนึ่งงามๆ เออ ลายหูลายตาก็ขอโทษขออภัย
ดอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ขาวดอกใหญ่เนาะเฒ่า
ขาวเนาะ ดอกทางนี้ดอกใหญ่ดีพี่น้อง
เออ ทางนี้ดอกใหญ่เด้อพี่น้อง
ดอกนี้ก่อนก็ได้
สองดอก เออ ดอกใหญ่ดอกงามเนาะ
งามเด้อพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง งามๆ เลยพี่น้อง
นี่เก็บเถาะเด้อจ้า ดอกหนึ่งงามๆ เห็ดขาวดิน นี่อีกแล้วเด้อจ้า หนึ่งเด้อจ้า เปียงเด้อจ้า ดอกงามๆ ใหญ่ๆ จู้มัน ดอกหนึ่งเด้อจ้า คนหลายอยู่ตัวหนาหลายหลายๆ เออ นี่ ส่ำนี้ก็เอางามๆ คือเก่า เขาต้องเล็มจั่งซี้แหละพี่น้อง ก็บ่เล็มก็บ่ได้กิน เห็ดมันวายแน่ล่ะ ลุยบุกเข้าป่าเบิ่งเถาะ <laughs> เออ พี่น้อง ห้อยเขาเก็บนะ อย่าว่าคนเขา คนหลายนั่น เสียงคน เก็บเห็ดข้าวแป้งนี่เด้อ ดอกหนึ่งจ้า มันๆ เด้อจ้า สองดอกเด้อจ้า โอ้ ได้แต่เห็ดข้าวแป้งเลยพี่น้องเอ้ย เออ คำว่าเล็มก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ จ้า พ้ออีกแล้วเด้อจ้า ดอกที่สอง <laughs> โอ้ ดอกที่สามเด้อจ้า <laughs> เจ้ามาเด้อเจ้า ดอกที่สี่ ดอกที่ห้าเด้อจ้า หมานๆ ดอกจุ่มๆ เด้อจ้าเด้อ จ้าเด้อ นี่ หมานๆ เด้อจ้า เฮ้ย เออ หาไปตาม เจ้ามาสองคนคือกันติ
มาสองคน
จ้า มาพ้อแฟนคลับเพิ่นหาคือกันเด้อจ้าเด้อ คันบ่หาก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ จ้า นี่แหละอีสี นี่แหละอีสีชีวิตบ้านเฮาบ้าน ก็หาจังซี่แหละ นี่จ้า นี่ เออ นี่ ข้อยก็สิไปนำหมู่เจ้านั่นแหละ ไป ยายเก็บกล้องไว้
มาแต่ทางพุ่นแล้วพี่น้อง
ตาทองก็มาเก็บนำเด้อ
ทางคนละใกล้
ต่างคนต่างหา มองน้ำบอกจับแม่ยายอาจ จ้า เห็ดข้าวแป้งนี่จ้า อ่ะ เฒ่า อ่ะ เห็ดข้าวแป้ง เอ้ย จูมมันด้วยจ้า นี่ดอกหนึ่ง จูมงามๆ เห็นบ่พี่น้อง เห็ดขาวดิน ดอกหนึ่งเด้อจ้า จัก มันฟังเสียงหมู่เฮาอยู่ว่ะ มัน จุ๊บๆ เด้อจ้า มัน ดอกงามๆ จ้า เห็ดข้าวแป้ง งามๆ มาเฒ่านี่มาเอาเร็ว เห็ดแดงเด้อจ้าเด้อ เห็ดน้ำหมากแดง หมู่หนึ่งเด้อจ้า เก็บ เก็บเฒ่าเก็บ เออ เออ
พี่น้อง
เออ เก็บ โอ้ ดอกกำลังงามแหม งามงามพี่น้องงาม นี่ นี่ ดอกงามๆ เห็ดขาวดินงามอีหลีมื้อนี้ เด้อจ้า
ข้าวแป้ง
เห็ดข้าวแป้งดอกใหญ่งามๆ เนาะ
ขาวดินพี่น้อง โอ้ย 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 ของ ย่านแต่หัก
ที่สอง
บ่ได้ใส่ฮอดถุงมือเด้อพี่น้องมื้อนี้
บ่คนหลาย
ขาวแฮง ดอกหนึ่ง
หยิบเถอะ เอาเลยเฒ่า บุกน้ำเลยแมวเลย เออ
โอ้ย หมดครับ
<laughs> อันนี้คือปลาถิ่ม หมดคัน <laughs> ยายย่างมาคนเดียว ยายพ้อจุ่มเห็ดละโงกงามๆ พี่น้องเอ้ย เออ กำลังเก็บงามๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็ดละโงกดอกหนึ่งยายพ้อแล้ว ดอกงามๆ นี่กำลังไข่ งามๆ เห็ดข้าวแป้งดอกหนึ่งเด้อจ้า งามๆ จู้มันอีกเด้อจ้า เออ พัวพ้อดอกหนึ่ง ย่างเป็นกิโลล่ะ เออ ดอกใหญ่ๆ งามๆ สองดอก ข้อยได้สองดอกแล้วได้เท่านี่ มาเอา มาเอาเร็ว จ้าเด้อ นี่ ดอกงามๆ พ้อแล้วเด้อจ้า พ้อแล้ว มาแล้ว มาจ้า นั่น ปะลองงองเลยพี่น้อง <laughs> อ่ะ
ดุดดี
ดอกหนึ่ง แต่ท้องไปทางไหนดอก ยายเก็บเอง นี่ ดอกที่สอง งามๆ อยู่ ป๊าด แต่ท้องอยู่ใกล้คัก <laughs> หายเถามาเบิ่งเบิ่ง เออ พี่น้องเอ้ย มาไกลอยู่ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ บ่ ยายบ่เคยมา นี่หม่องแถวนี้เลยนี่ ยายเพิ่งจะมา เอามาเบิ่งเถาะ มันมาไกล ตัวนี้เขามาสนหัวนอนดิเฒ่านี่
เออ โอ้ บานดอกหนึ่ง จูมดอกหนึ่ง
ไห้ เอามาแต่ทางไหน โอ้ย ดอกนี้ใหญ่ๆ งามๆ เนาะเฒ่าเนาะ ไปเก็บ
พอแล้วเด้อพี่น้อง ย่างมา 7 กิโลครึ่ง
บ่ บ่ พอดอกเดียว นี่เจ้าดอกหนึ่งแม่นบ่นี่ เปิด <laughs> โอ้ย อยู่หลีป่านนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ดอกงามๆ เด้อพี่น้อง
ดอกงามเลย
งาม
อยู่หลี ตูนขึ้นจุ่มกลุ่มอยู่
ดุดเลย
นี่เด้อเจ้า
นี่เด้อพี่น้อง ดอกหนึ่งอีก ดอกนี้งามๆ เลยครับ
งามคือกัน เออ แสงแดดเนาะ
ถืกแสงไฟ โอ้ย
เออ ดอกงามเนาะ เห็ดขาวดิน
มีแต่ดอกงามๆ เลยพี่น้อง
แต่ดอกงามๆ เลยหม่องนี้ เอาเก็บเถอะ
เก็บไปเรื่อยๆ เลยพี่น้อง
เออ ล่ำไปเร็ว
เราบ่แต่นั่งเศร้าไม่แห้ง
<laughs> ถ้าทอไปเก็บมาหอบหนึ่งเลย
เริ่มขี้คร้านเอิ้นยาย
ไปหารถ หายาอาด เสียงกาฮ้องวายวาย อุ้ย เห็ดเผิ้งหวานตัวนี้ อู้ย นอนปะลองงองเลย จ้าเด้อ ยายออกมาจากโคกจากป่าแล้วนี่ ได้เห็ด ได้คนละกะต่าอยู่เด้อจ้า ตัวนี้ของยายอาจกะต่าเพลง ตัวนี้ของยายจาไมก้ากะต่าทองเด้อจ้าเด้อ ได้คนละกะต่าอยู่ มีเห็ดปวก เห็ดรวม แล้วก็เห็ดอีหยัง เห็ดละโงกนำเด้อจ้า เห็ดขาวนำเด้อจ้าเด้อ ไอ้บาดนี้ยายก็สิจบคลิปสิไปเฮือนเด้อจ้าเด้อ ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายโดยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน
สวัสดีครับ
จุ๊บจุ๊บ จ้า จะคอยติดตามคลิปต่อไปได้เลยจ้า